สวัสดีครับวันนี้พบกับผมภูมิใจอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนี่ก็เป็นอีกวันหยุดหนึ่งนะครับที่ผมจะได้มาทำบุญไหว้พระนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่นะครับ วัดแก้วฟ้าซึ่งข้างในเนี่ยจะมีความเก่าแก่มากมายแค่ไหนก็เราไปดูข้างในกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นดีครับ ก็ มีต้นไม้เยอะก็อากาศดีครับเหมาะกับคนเป็นหวัดอย่างผมครับก็ จมูกมันตันก็ได้มาสูดบรรยากาศแบบนี้ก็ดีครับ ได้รับออกซิเจน นะครับก็เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้า ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าที่เขาตั้งชื่อวัดแก้วฟ้าเนี่ยตั้งชื่อตามสมเด็จพระเจ้าแก้วฟ้า อุ้ยทุกคนดูสิ ต้นไม้อะไรเนี่ยมีผ้าผูกเต็มไปหมดเลย หรือว่าเขาจะมาขอหวยกัน เดี๋ยวว่ามันจะขอบ้างวะ แต่ไม่เอาดีกว่ามันจะยังเป็นเด็กมันจะขอไม่เป็นขอยังไงอะเนี่ย มีใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยทุกคนไม่กล้าเดินเข้าไป จะมีผี ไปต่อดีกว่า เฮ้ยทุกคน ท่านเจ้าพระคุณโสพลรัตนาภรณ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแก้วฟ้า ทุกคน มีคณะช่องส่องผีโดยคุณบ๊วยอาจารย์เจนอาจารย์เลนนี่และทีมงานขอเชิญร่วมทอดกฐินสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดแก้วฟ้าวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เวลา 9:09 น.ทุกคน โอ้แรงใจมาไม่ได้ครับเพราะว่าใจติดสอบ <laughs> เดี๋ยวผมนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมความสวยงามของพระอุโบสถหลังเก่าของวัดแก้วฟ้ากันครับไปดูกันเลย ซึ่งวัดแก้วฟ้าหลังนี้นะครับสร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยาถ้าดูตามหลักฐานทางเอกสารแล้วจะพบได้ว่าวัดแก้วฟ้าสร้างในสมัยของ พระมหาจักรพรรดิเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 16 ของกรุงศรีอยุธยาครับ ซึ่งพระอุโบสถหลังเก่าก็ได้รับการบูรณะในสมัยของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ นี่นะครับก็คือทางเข้าของอุโบสถหลังเก่าก็จะมีประตูอยู่ 2 ประตูนะครับ มาเราเข้าไปดูกันเลย นี่นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีอะไรในวิดีโอนี้ที่แปลกไป ลองดูดีๆครับ ให้เวลาคิดก่อน ถูกต้องแล้วครับ ตัวฐานของพระอุโบสถนี้นั่นเอง นี่ครับถ้าเห็นนะครับจะมีความโค้งเป็น curve เหมือน เรือสำเภานะครับ เป็นศิลปะของอยุธยาตอนปลายนะครับ ตอนแรกครับที่ใจเดินเข้ามาดูครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมฐานของอุโบสถเนี่ยมันดูแปลกๆจังเจ๊ก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกแบบตามเรือสำเภาเจ๊ก็เลยลองไปหาอ่านดู ปรากฏว่ามันก็ เขาออกแบบตามเรือสำเภาจริงๆนะครับเป็นศิลปะของอยุธยา ด้านในของพระอุโบสถครับ จะมีหลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธาน เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ตามข้อมูลทราบว่าพระพุทธรูปสร้างมาจากหินทรายแดง ปัจจุบันหลวงพ่อใหญ่มีอายุราวมากกว่า 400 ปีครับ นี่นะครับก็คือใบเสมามีความเก่าแก่สร้างด้วย หินทรายแดงเช่นกันครับ ซึ่งต่อมานะครับทางวัดก็มีสภาพทรุดโทรมลงไปอีก ทางวัดนะครับก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์ใช้งานเป็นวิหารและดำเนินการสร้างอุโบสถหลังใหม่ต่อไปครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ เรื่องราวของวัดแก้วฟ้าที่ผมได้พาเพื่อนๆมาชมกันในวันนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ